มาแล้วเว้ย เฮ้ยไอ้โคดี้มันใครวะเนี่ยไอ้ที่กูเห็นมึงยืนอยู่นี่
ไม่รู้
สัตว์ ข้ามรัวๆอยากเล่นแล้ว ไม่ตัวมันเล็กกว่าเราอะ เฮ้ยมาแล้ว
เด็กน้อย
เครมเครม แล้วกูได้ตังค์แล้วกูเคลมทับได้วะ
ไปทำ quest แรกกันเลยปะ
เฮ้ย มึงทำไปยังอันแรก
ยังเลย
มันให้เราไปไหน
ไปกู
ไปวิ่งเดี๋ยวเออ
นี่มั้ง
นี่ไง มันให้กูมาไอ้ร้านไอ้เนี่ย
ไอ้หลอดหลอด
ไอ้รอด ไอ้รอดหนีอะ โอ้คุย ทำไมมันบางอันมันอังกฤษมันไทยวะ มันไม่มีสคริปต์แบบทีเดียวอะ เอ้ยกูได้บิดแล้ว
อ่า เอ้า ได้เป็นได้ไงอ่ะ
เอาก็คุยกับมันดิ
อ๋อนี่ไง
ไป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 ข้างนอก เคียเบ็ดหรือไม้เรียวเนี่ย
เป็น
<laughs> มันให้เราไปทำอะไรคลิก
เหี้ย
<laughs> เฮ้ยมัน
ไม่ต้องตกปลา
มันบอกว่าให้ไปหาปลาสามตัวเว้ยไปให้ไอคนที่ให้เบ็ดเราอะ เออไอ้ริมทะเลไปริมทะเลไอ้นี่เหี้ยเนี่ย
เออวะ นี่ไงนี่ไง เอาเขามาตกใกล้กูทำไมเนี่ย
ไม่รู้ว่าตกใกล้กันได้หรือเปล่าจำไม่ได้ละไอ้แต่ว่าปลามาแล้วเว้ย อ๋อถ้าเกิดฟองขึ้นให้กดคลิกมั้งเนี่ย เอ้ยกูเข้าใจละ
ใช่ใช่ใช่
เออ ฟองขึ้นให้กดคลิกเว้ย เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้ปลากูหลุดไปหลายตัวแล้วเนี่ย
กูครบตัวแล้วอ่ะ
ครบสามตัวยัง
อ่ะฮะ
ไอ้รอกูด้วยกูจะได้อีกตัวที่สองเนี่ย ได้แล้วสัตว์ปลาหน้าเดิมๆเลย
กูได้หน้าใหม่มา
มาอีกแล้ว โอ้ยได้แล้วเว้ยโอ้เวลอัพโอ้ ได้แล้วปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวแบนไปเอาปลาไปให้มันกัน รับรางวัลห้าสิบเหรียญ ไปไปไปไอ้รอนนี่กัน ไอ้รอดนี่ เฮ้ยกูเสร็จแล้วเว้ย ขายปลาให้ไอ้แคตเตอร์ เดี๋ยวกูรอหน้าบ้าน
แคตเตอร์อยู่ไหนวะ
ไอ้นี่ไง เอ่อนี่ไงนี่ไงไอ้แคตเตอร์อยู่นี่
อ๋อ
ขายเลยหนึ่งโอ้ตัวละโอ้กูได้ตัวละเก้าบาทมาตวงกูขายหมดเลยแล้วกันได้ปลาตัวละยี่สิบเอ็ดบาทกับแปดบาทมาด้วยขายเสร็จแล้ว
เอา เอา
มึงขายยัง
มันกดขายไม่ได้วะเนี่ย
ได้ดิกด E ไปดิแล้วมันจะมี
อีไปแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นแล้วมันจะมีให้คุยกับมันแล้วมันจะมีแน่นอนอะไอ้มันจะบอกให้กดแน่นอนอะไรสักอย่าง
เอาเฮ้ย
ปิดรายชื่อได้วะได้นี่วะ quest แล้วหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเกิด quest หมดแล้วก็ไปตกปลาปกติเราเอาปลาไปขายแล้วอัปเกรดพวกไอ้นี่ดีกว่าพวกเบ็ดพวกกระเป๋าด้วยขายยัง
ตัวหนึ่งมันขายไม่ได้อ่ะ
มึงกด E ได้ปะ
มันจะบั๊กไม่ได้
กด E ไม่ได้มึงลองแบบชี้ไปดีๆโอ้กูว่าแล้ว
กูได้
มันเป็นแบนๆมา
กูได้ปลาเป็นแบนมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่กระเบน
ปลาลิ้นหมาเหรอปลาลิ้นหมา
ช้าแล้วช้าแล้ว
ถ้าเกิดมันจับยากขึ้นนะว่ามันต้องเป็นปลาที่ดีแน่เลยเว้ยถ้าเกิดจับง่ายๆนี่แม่ง
ใช่ เฮ้ยไม่งยิงหอกใส่เราอ่ะ
แต่พวกก่อกวนประสาทโอ้ปลาตัวเดิมเลยลองตก
เอ้ยเอ้ยไอยตอนเช้ามันเห็นปลาด้วย
มันจะมีปลาค่อยๆว่ายมันจะค่อยติดเบ็ดเรามาใช่ปะ
ไอ้ทูนาเออทูนา <laughs> กูได้ทูน่ากูได้ทูน่าว่ะทูน่าทูน่าสีฟ้า
ดูนะ เฮ้ยเฮ้ยจับยากอีกแล้วกูรู้สึกว่ากูเริ่มจับยากเว้ยมันต้องเป็นปลาดีๆแน่โอ้โหเฮียกูมองไกลๆนะกูนึกว่าปูโอ้
แบบย่างมันจะเป็นไงวะสีเขียวน้อยใช่ไหม
ไม่มันไอขีดมึงอ่ะมันจะสั่นมันจะสั่นเร็วขึ้นเว้ย
ตัวเดิมอีกแล้ว
มันจะสั่นแบบมึงมึงจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะรู้สึกว่ามันจะลดเร็วมากเลยตกซะให้ตามสิบสองตัวนะแล้วก็เอาไปขายแล้วเราก็ไปอัพกระเป๋าอัพเบ็ด
มึงเต็มสิบสองแล้วเหรอ
อย่างอย่างกูได้เจ็ดอยู่เจ็ดทับสิบสองรวมเบ็ดกูด้วยมึงเท่าไหร่
กูได้หกเองนี่จะได้เจ็ดแล้วตอนเนี้ย
กูก็แค่ เนี่ยกูจะตัวที่แปด โอ้ปลาตัวเดิมเลยวะฮัลโหล
อ๋อนี่ไงลากเข้าช่องได้
เอ้ยกระเบนกูระดับ epic เลยวะเนี่ย
ใช่หรอ
เออมันเขียว epic
ทำไมทำไมกูเป็นภาษาไทยวะ
กูก็เป็นภาษาไทยก็ epic ไงมันเขียว epic เลย
อ๋อ กูได้ทูน่าหายากมา
เฮ้ยกูเรียกกระเบนมาแทนเนี่ยเฮ้ยปลาเฮียรู้ตัวโอ้ปลาธรรมดาแน่เลย อยู่แล้ว
เฮ้ยได้เร็วอ่ะ
ปลาปลาปลาขี่บอลลูนปะ
มา
ตกตกปลาเราจะไป
กีฟี่เหรอ
เออไม่รู้อะฟรีมั้ง คุยกับมันก่อน กูต้องการช่วย
ไม่รู้
ไหมเออแน่นอนกูต้องให้ช่วยแน่นอน นี่ไงมันจะมีโอ้เรายังไปไม่ได้เวลเรายังไม่ถึงเราต้องเวลสิบก่อน
อ้าวแล้วเกาะ เกาะไอ้มอนมอนเตอร์อะไรนั่นน่ะ
ไปไม่ได้เรา ไม่มีเราต้องเวลสิบก่อนเราถึงจะปลดเกาะภูเขาไฟ
อ๋อ
ปลาปลาตกปลาตกปลา
อีก อีกประมาณสิบสองตัวนะที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมเลย โอ้ ถือดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพ่อหนุ่มใจดีปะเนี่ยเฮ้ย ไปเลยวิ่งขึ้นมา พ่อหนุ่มใจดีแล้ว ยืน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 เออโอ้ย ไม่ใช่พากู
ตกแม่ง
ไม่ใช่พากูไปคว่ำอ่ะเออตกแม่งเลย
เออตกได้ตกได้ว่ะ
เอ้ยเอ้ยตกได้เหรอ
เอ้ยตกยากเลย ปลาใหญ่อีกอะ ก็บีบอะไรวะ
กันเรือเราของเฮ้ยปลาอะไรก็ไม่รู้ไอ้บีทตัวโคตรใหญ่เลย
อะไรวะ
ปราณปราณปานโบเลียนปานโบเรียน
กูได้ปลา legendary มาของเกาะแรก
โหมันดียังวะ
ตกโคตรยากเลยอย่างยากเกือบพลาดแหละ
เฮ้ยโอ้โหนี่สันว่ะบีท หวานหัวทุยแน่เลยว่ะ
<laughs> โอ้ดูมันได้ดิ
โอ้ยปลาทูน่าว่ะ ลองแบบระดับโคตรไกลนะ
โอ้โห
มันต้องระดับไหนกันนะ มาอีกแล้วโอ้โหโคตรง่ายเลยนี้ แต่กูได้ปลาตัวขี้เขียวมาแล้วขนาดใหญ่เว้ย
ได้ตัวเหลืองเยอะชิบหายเลย
โอ้ยังดีมึงยังดีกว่าได้ตัวขาวอ่ะตัวที่ตกที่ได้แรกๆอ่ะ ลองเปลี่ยนหันหน้าแบบนี้บ้าง
ขาวแกไอ้เหลืองเองแหละ
ดูเบ็ดมันแต่ละคนเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มันตกปลาเร็วมึงดูมึงหันซ้ายมาดิ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเร็วเลยเว้ย
อะไรวะ
กระตุกอย่างเร็วเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้อีกแล้วกูได้อีกแล้ว
อะไรวะทำไมมึงดวงมึงดีวะเป็นเพราะมึงอัพเบ็ดวะเนี่ย ไอ้ยังเวล
เวลเก้าได้
ไอ้สัตว์กูยังอยู่เวลแปดต้นๆอยู่เลย โอ้โห
มันจะแบบเร็วเลยเว้ยแบบกระชากเร็วแบบกระตุกเร็วๆเลยเว้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่มันมึงจำปลาที่มันแบบว่าอันนี้ว่าแบบปลาที่มันไม่มีหางอ่ะมีแต่ครีบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้พี่สันสันสันเร็วมาก
ปา
เหมือนมึงปะเนี่ย
ได้ละ
เอ้
ได้ละ
ยโอ้โห ตัวแรกในชีวิต
ไอ้กูได้ปลาตัวใหญ่วะ
ว่านเหรอ
ปลาบาโบเลียน ปลาโบเลียน
Legendary ปลาดาบ
กูได้ปลาเขียววะเหมือนมันอะ
โหนี่ตกง่ายตกง่าย
บอกมันก่อน
เป่าเต็มเฮ้ยเดี๋ยวเราว่ายน้ำกลับก็ได้เหลืออีกสองตัวเอง มันมาไม่ไกลนี่ ไอ้นั่นยังอยู่เกาะนั้นอยู่เลยเกาะหินน่ะ มันฟังเราเข้าใจปะวะ ฟังคนไทยปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่ายน้ำกลับก็ได้จริงๆอ่ะ เรือนี่แม่งโคตรใหญ่เรือสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยี่ดูเรือนั่นดิ เอ้ากูทำปลาหลุดกูมัวแต่มองเรือนั่น
เต็มแล้ว
กูเล็กตัวเดียว
เร็ว
นึงดิโหใจเย็นดิ
กูได้มาสองตัวเลยเหี้ย legendary
โอ้โหปลาแม่งอนาถอนาถได้มา เกาะอยู่แค่เอื้อมเองเฮ้ยใครมันตกท้ายเกาะวะนะเฮ้ยน่าไปลองตกนะเว้ยท้ายเกาะได้ละไป ว่ายครับ
ตอนเช้าสลาม ฉลามมันออกดุก็เปล่า
ใช่เหรอ ฉลามแถวนี้มีวะ
<laughs> ไม่รู้
โอ้ตรงนี้โคตรลึกเลย โอเคครับก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นไงครับ โอ้การตกปลาของพวกผมโอ้โหรู้สึกว่า เป็นอะไรที่การเป็นเป็นการผจญภัยที่สุดยอดมากครับข้ามเกาะนู้นเกาะนี้ โอ้โหอย่างหนุกและได้ปลาแปลกๆมาเพียบแล้วซึ่งแมปนี้ผมรู้สึกว่า อันนี้เอาส่วนตัวนะให้คะแนนแล้วผมให้เก้าเต็มสิบว่ะโอ้โหคือแม่ง สุดยอดเลยอีกอีกหนึ่งคะแนนยังไม่ให้ครับเก็บไว้ครับ ก็มัน ผมนึกว่าอ่ามันจะตกปลาแล้วก็เอาไปขายขายอัปเกรดของอย่างเดียวแต่มันไม่ใช่ครับมันมีแบบอควาเรียมคือเหมือนบ้านเป็นบ้านของเราอ่ะเออซึ่งมันเอาเก็บปลาแล้วก็ขยายได้ครับแล้วก็มีแบบซื้อเรือ เออมีการผจญภัยหลายๆอย่างที่ผมยังไม่อาจไป ถึงได้นะครับก็หนุกมากครับโอ้โหบอกเลย ซึ่งมันก็เพลินดีนะตกไปก็เพลินดี ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าครับผม ก็ผมน่าจะลงเป็น อี พี สองกันแหละนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับเป็น อี พี สอง ต่อจากคลิปนี้เลยนะ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมใน part ที่สองครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย Go.